เชิญครับพี่วานิชร่มเกล้าครับ
ครับ พี่น้องผู้รัก ประชาธิปไตยทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่พี่น้อง ชาวปากน้ำสมุทรปราการ ได้มาร่วมกันที่นี่ ศาลากลาง เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องว่า ทั้งภาพและเสียงที่ออก thaivoice.org สดๆสถานีวิทยุร่วมกวป.ถ่ายทอดเสียงสดๆแล้วให้พี่น้องทางบ้านได้ฟัง อย่างอิ่มน้ำสำราญ ถ้าหากพี่น้องไม่สะดวก ก็ฟังสถานีวิทยุ มีเว็บไซต์ก็ดูที่ thaivoice.org ถ่ายทอดสดทั่วประเทศทั่วโลกปรบมือดังๆให้กับ thaivoice.org นะครับพี่น้องครับ ดังๆไปเลยสุเทพเทือกสุบรรณได้ยินไหมสุเทพ พี่น้องที่รักทั้งหลาย บางคนก็บอกว่าเมื่อไรการบ้านการเมืองมันจะจบสักที ก็ต้องฝากถามไปสุเทพเทือกสุบรรณแกจะเอายังไง คำตอบ สุเทพไม่มีที่จะไป ไหลเข้าไปรวมกันอยู่ที่สวนลุม เหมือนกับฝนตกขี้หมูไหลแล้วก็ไหลไปรวมกันกองกับขี้หมา เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ พี่น้องได้ประจักษ์อยู่สายตาว่า ถ้าจะเล่นการเมืองแบบประชาธิปัตย์ ถ้าจะเล่นแบบนี้ ผมก็ต้องได้บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับไปถามทวนทบทวนดูว่า ในครอบครัวของตัวเองจะเอายังไง ในพรรคจะเอายังไงเพราะฉะนั้นขณะนี้ในพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เป็นสองเสียงเป็นสามเสียงแล้วพี่น้อง บางคน หลอกพี่น้องชาวบ้าน มวลชนที่มาอยู่ด้วยตัวเอง หลบไปลงคะแนนเลือกตั้ง ไม่ว่าแกจะโนโหวตหรืออะไรก็ตามเพื่อที่จะรักษาสิทธิตัวเอง ถามตรงๆว่า พี่น้องที่มาร่วมชุมนุมด้วย มีสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ คิดไหมว่า ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปคุณจะไม่มีสิทธิ์ใดๆที่ลงคะแนนหรือการเลือกตั้งครั้งต่อไป เข้าใจไหมคำว่าสิทธิเสรีภาพ เข้าใจไหมว่าความเท่าเทียมกัน ไม่มีคำว่าสองมาตรฐาน ไม่เอาอีกไม่เอาประชาชนเขาต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย เขาบอกว่าพี่น้องเสื้อแดง เข้าร่วมชุมนุมกันครั้งใหญ่ครั้งใดก็ถูกล้อมฆ่า ก็อยากจะถามว่า พวกคุณที่สั่งฆ่าประชาชนและวางแผนฆ่าประชาชนจิตใจคุณเหี้ยมอำมหิตไม่ใช่จิตใจคนเป็นจิตใจเดรัจฉาน ประชาชนเขาร่วมชุมนุม ด้วยความสงบ ปราศจากอาวุธ แต่กปวส แต่กปปส ผมก็จะเรียกว่าพวกโกโลโกโสทั้งนั้นแหละ ชุมนุมอย่างสงบ ทั้ง M16 ทั้ง SK สงบแม่งดิแบบนี้ เป็นไง เอาออกมาเล่นทีเลทีแต่นัด M16 A4 พี่น้อง นี่แหละกปปส ที่บอกว่าชุมนุมสงบปราศจากอาวุธ M16 ไม่ใช่อาวุธหรือเปล่า สุเทพเทือกสุบรรณ M16 A4 ใช่อาวุธหรือเปล่า ใช่ไหม สุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่แหละการเมืองข้างถนนของพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่ไหนแต่ไหนมา ก็บอกว่าเขาพยายามทำทุกวิธีทาง เพื่อที่จะเดินทางลัด ประวัติก็ยาวนมนานทุกยุคทุกสมัยเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่เคยแปรเปลี่ยนนี่จิตใจเขายังอยู่แบบนั้นอยู่ ไม่เคยเปลี่ยน ประชาชนคนรักประชาธิปไตยเขาเปลี่ยนไปแล้วจุดยืนคือต้องประชาธิปไตยเท่าเทียมกันหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่านั้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็ต้องไถ่ต้องถามกัน บุคคลที่อยู่ข้างหลัง ของกปปส ฟังให้ดี ถึงแม้คุณจะมีชีวิตอยู่วันนี้ก็ตาม ถึงแม้คุณจะตายจากโลกนี้ไปก็ตาม เสียงคำว่าเสียงปืน พี่น้องคนเสื้อแดงของ ไม่ว่าจะเป็นหลักสีหรือญาติโกโหติกาใครก็ตามที่สูญเสียชีวิตที่ถูกการปราบของพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องคนเสื้อแดง บอกตรงๆ เขาจำแม่น ใครทำอะไรไว้ เขาจำแม่นแล้วติดตาไปตลอดชาติ แต่ถามบอกว่าอ้าว ไม่งั้นจะเอาคืนเหรอ ผมก็บอกตรงๆผมไม่เอาคืนหรอก ผมจะให้อีก ผมจะให้คุณคืนผมไม่เอาคืน ผมจะให้คุณ พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่บางครั้งบางคราวก็อดสู บางคนก็เศร้า บางคนก็ซึม ความต่อสู้ของเราพยายามจนสุดเหวี่ยง แต่การต้อนรับหรือได้รับ มีแต่ลูกกระสุน ทั้งที่เราขับเคลื่อนกันมานมนาน เพื่อที่ต้องการประชาธิปไตยเท่านั้นอย่างอื่นไม่ต้องการเท่าเทียมกันนั่นแหละคือคนเสื้อแดงเขาต้องการ ประชาธิปไตยกินได้ ต้องยกให้ ท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนี่คือตาดูดาวเท้าติดดินได้สร้างวีรกรรมวีรบุรุษและให้ประชาชนอยู่ดีกินดีในสมัยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ต้องบอกต้องเล่าต้องขาน สิ่งดีๆต้องบอกต้องเล่าให้รู้ นี่คือบุญคุณอันใหญ่หลวง บางคนเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ไม่มีเงิน แต่สิทธินั้นท่านจัดไว้30 บาทรักษาทุกโรคแทนที่จะใช้เป็นหมื่นเป็นแสน30 บาทก็รักษาชีวิตไว้ในชีวิตนี้ ทั่วโลกเขาเอาโมเดลนี้ ไปจัดการหลายประเทศ เพราะฉะนั้น คนที่เป็นแพทย์เป็นหมอ ที่ไปเดินตามต้อยต้อยต้อยกปปสนั้น บอกตรงๆแม่งเรียน มาเปล่าประโยชน์จริงๆ จิตใจวิญญาณคำว่าความเป็นแพทย์ความเป็นหมอนี่มีไหม เรียนจบมาแล้ว แทนที่จะช่วยประชาชนจิตวิญญาณของผู้ที่จบหมอจบแพทย์ นั่นคือต้องรักษาคนไข้ ตลอด ให้ดีที่สุด นี่คือจิตวิญญาณของผู้เป็นแพทย์เป็นหมอ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราต้องบอกกัน อะไรดีอะไรชั่วเราต้องยกตัวอย่าง พี่น้องที่รักทั้งหลาย แม้ว่าประชาธิปัตย์ จะกี่ยุคกี่สมัยอย่างนมนาน แต่ในเมื่อถึงคราวเป็นรัฐบาล ฉิบหายไม่เป็นไร จะกี่ร้อยล้านจะกี่พันล้านเอาให้ฉิบหายเยอะๆยิ่งดี นี่คือสูตรสำเร็จของพรรคประชาธิปัตย์นมนานพอสมควรและจะไม่รู้อีกว่ากี่ยุคกี่สมัยเขาต้องเป็นแบบนี้ประชาชนคนไทยต้องรับรู้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ในประวัติศาสตร์ มีแต่สร้างความเลวทราม อะไรที่ดีๆเสนอขึ้นไปสร้างสรรค์ มีไหมไม่มี แต่ความอิจฉาริษยาของชาวไร่ชาวนา ผู้หาเช้ากินค่ำ พี่น้องครับ ราคาข้าวดีๆรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านจัดให้ แล้วเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ พี่น้องต้องตระหนัก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศ ต้องดู thaivoice.org ถ่ายทอดสดเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอบคุณครับ วัดศรีเอี่ยม ครับ วัดศรีเอี่ยมก็จัดให้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ต้องให้พี่น้อง รู้ข้อมูล แล้วก็บอกต่อๆไป ว่าพรรคประชาธิปัตย์ความเหี้ยเลวทรามของมันเป็นแบบไหนให้พูดต่อๆกันไป ไม่ต้องหยุดต่อยอดไปเลย จัดให้หนักๆจัดให้เต็มๆพี่น้องที่รักทั้งหลาย ก็ต้องบอกต้องเล่าต้องขอต้องถามกัน ว่าสิ่งไหนดีก็ต้องบอก สิ่งไหนแล้วยกตัวอย่างเพื่อที่จิตวิญญาณของนักการเมืองที่จะสรุปได้ว่าในการปรับปรุงของตัวเองไม่คิดโกงประชาชาติแล้วชาตินี้ก็จะเจริญ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่ว่ายุคไหนก็ตาม แต่ถ้าจะเป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตย ทำไมล่ะ พรรคประชาธิปัตย์ ลงสนามแข่งเลือกตั้ง เป็นแบบนี้ไม่ดีล่ะ ทั่วโลกทุกประเทศเขาต้องการเลือกตั้งทั้งนั้น นอกจากนั้นบอกตรงๆไม่มีทางสุเทพเทือกสุบรรณในเมื่อไม่มีทางของคุณทางเดียวคือลงนรก สุเทพเทือกสุบรรณ เลือกตั้งของคุณไม่ใช่ทางนอกจากทางลงนรกของคุณ พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ ผู้ที่มาชุมนุม ขากลับสุราษฎร์ธานี ไม่ลุยท่าไหนรถเบียดกันตายไปแล้ว4 ศพแต่ไม่ได้สาบไม่ได้แข้งหรอก เพราะพวกคุณทำอะไรไว้สิ่งนั้นย่อมตามสนองของพวกคุณ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน จิตใจผู้ที่นับถือศาสนาพุทธหรืออะไรก็ตาม ก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนไทย แต่สิ่งที่เลือกได้คือสร้างคุณงามความดีให้พี่น้องทั่วทุกคนได้มีความสุขนั่นคือเจตนาของประชาธิปไตย พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคน ตระหนักอยากจะให้บ้านนี้เมืองนี้ ได้มีความสุข เศรษฐกิจส่งออกนำเข้าดี เงินเต็มกระเป๋า พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวน ค้าขายผลิตผลได้ราคา ไม่ได้การเอาเปรียบเสียเปรียบ สิ่งเหล่านี้นี่คือเศรษฐกิจนำทางเพราะฉะนั้น พี่น้องทุกท่านทุกคน ถ้าคิดว่า พวกเราเกิดมาในชนชั้นไหนก็ตาม ครั้งหนึ่ง เราจะต้องสร้างคุณงามความดีกับสังคม ช่วยกัน ไม่ใช่ว่าคิดแร่แปรธาตุเหมือนแบบฉบับของพรรคประชาธิปัตย์เราไม่เอาแต่เราต้องการกำลังหนึ่ง เดินไปเสมอหนึ่งให้ไปด้วยกันเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยจะ81 ปีเหลือกี่ปีก็ตามย่างเข้ามาเป็น82 ปีประชาธิปไตยมีหรือไม่เราไม่สนแต่เราต้องเดินหน้าไปด้วยดีเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคนสู้ต่อไปสู้ไหมครับสู้ไหมสู้ไหมสู้ไหมดังๆสู้เทพเทือกสุบรรณไม่มีที่ไปไปลงนรกเท่านั้น